อีลอน Musk นี่เป็นคนซึ่งมีชื่อเสียงแล้ว popular นะครับ เป็นขวัญใจทุกคนนะฮะ ขวัญใจแทบจะทุกคนเลย เอาจริงๆแล้วเนี่ยลองดูกระแสนี้นี่อันนั้นเป็นงานที่ของกองทัพอากาศสหรัฐนะครับ คนเขาต้อนรับอย่างชัยโยโห่ร้องนะฮะ เสียงดังเหมือนเป็นนักรบนะฮะ เหมือนเป็น <laughs> นักรบที่ไปกอบกู้เกียรติยศมาให้กับประเทศใดประเทศหนึ่ง จริงแล้วอีลอน Musk เขาเป็นคนซึ่ง คนส่วนใหญ่ชอบ เพราะว่าก่อนอื่นเขาช่วยเหลือผู้อื่น คือหมายความว่าเขาช่วยเหลือผู้อื่นในยามยากไร้ นะครับ อย่างในกรณีของยูเครนเนี่ยเขาส่ง ระบบ Starlink เข้าไปให้คนในยูเครนสามารถอัปโหลด แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้สื่อสารกันได้ แล้วก็เขาเป็นคนที่แฟร์เป็นธรรม ต่อทุกฝ่าย คือหมายความว่าเขาบอกว่าเฮ้ยยูเครนใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดรัสเซียจะใช้ Starlink ด้วยก็ไม่ว่า
Off with design.
เนี่ยนี่คืออีลอน Musk นะฮะ
I'd say congratulations to the design team.
ตอนที่เขาจะช่วยกรณีของถ้ำนะฮะหมูป่าเนี่ยเขาก็แสดงอย่างน้อยท่าทีว่าเขาพร้อมช่วยไม่ว่าทางฝ่ายไทยนั้นพร้อมที่จะรับความช่วยเหลือหรือไม่ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้อีลอน Musk เนี่ยเป็นที่นิยมของประชาชนชาวอเมริกันก็คือว่า ปัญหาหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นปัญหาใหญ่ในสหรัฐก็คือว่า เซเลบเนี่ยนะฮะ ที่ร่ำรวยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนะฮะเซเลบที่ร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ หรือดารานักแสดงในสหรัฐเนี่ย มักที่จะชอบ แสดงจุดยืน ทางสังคมและทางการเมือง แล้วมันเป็นสิ่งที่ ประชาชนเขาเบื่อหน่าย ประชาชนเขาไม่ได้เบื่ออะไรเขาเบื่อสิ่งที่ผมเคยอธิบายให้ฟังก็คือว่าการเก็บแต้มทางสังคม การเก็บแต้มทางสังคมก็คือการแสดงจุดยืนให้ชาวบ้านเห็นว่าตัวเองเป็นคนดี ซึ่งอันเนี้ย มันไม่ใช่ว่าไม่ดีเสมอไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซเลบแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียง และสิ่งเดียวที่ทำคือสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้ว่าอ๋อ ไอ้นี่แค่แสดงจุดยืนเพื่อให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนดี อีลอน Musk ไม่ทำอย่างนั้น อีลอน Musk เนี่ย เขาแค่ผลิตนะเขาสร้างเขา produce เขาจะทำแบตเตอรี่แพ็ค เขาจะทำรถยนต์ไฟฟ้า เขาจะยิงจรวด SpaceX ขึ้นไปในอวกาศไปดาวอังคาร เขาทำอย่างเดียว แล้วเขาจะไม่ใช้เวลาที่เขามีอยู่เนี่ยมานั่ง ตำหนิผู้อื่น ซึ่งใช้ชีวิตร่วมสังคมเขา เขาสร้างเทคโนโลยีให้คนใช้ แล้วก็เขาได้รายได้เยอะแยะ มหาศาล
That the world can transition to a sustainable energy future
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะ เจอแบบนักการเมือง ซึ่งต้องการ เก็บแต้มทางสังคม
with the combination of solar, wind,
มากล่าวอ้างว่าเฮ้ยอีลอน
plus
Musk จ่ายภาษีน้อยไป
battery storage and electric cars.
เสร็จแล้วอีลอน Musk ก็ออกมา ชี้แจงว่า
You have those three legs of the stool,
ไม่ได้จ่าย น้อยไปปีที่แล้ว จ่ายไป
then you can build a sustainable energy future for as long as the sun shines.
11,000 ล้านดอลลาร์ ไม่พอเหรอ เพราะฉะนั้นอีลอน
And the
Musk เนี่ยเป็นที่นิยมของประชาชน
Sometimes people are
คือไม่กลัวใคร
sad about the future.
ทำสิ่งที่ตนเองทำได้ดี
They
ที่สุด
well, will we solve sustainable energy?
แล้วก็ไม่ virtue signal
And maybe
แล้วรำคาญด้วยซ้ำไปเวลาคนอื่น virtue signal คราวนี้ล่าสุดเขากวนประสาทอย่างไงหลังจากที่เขาเข้าไป take over เมื่อกี้คุณเห็นแล้วว่าเขาได้รับการตอบรับอย่างไรเวลาเขาไปที่ไหน มีแต่คนปรบมือให้ มีแต่คน ชัยโย happy เป็นฮีโร่ของสังคม ฐานะของอีลอน Musk ในสหรัฐตอนนี้นะฮะเทียบเท่าใครไหมฮะ เทียบเท่าโทนี่สตาร์ค ไอรอนแมน เขาเสนออะไรให้ดูนี้ เขาถามคนที่ใช้ Twitter ว่า หลังจากที่กระผมได้ซื้อกิจการ Twitter ไปแล้วเนี่ย ผมสนใจที่จะให้สำนักงานใหญ่ของ Twitter เนี่ย เปลี่ยนเป็นบ้านพักคนชราดีไหมทำไมคนนิยม Musk เพราะ Musk เนี่ยเขากล้านำเสนออะไรซึ่งมัน ไม่สิ้นเปลือง ทำไมไม่สิ้นเปลือง ก็บังเอิญบริษัท Twitter เนี่ยนะฮะขออภัยพนักงานเนี่ยไม่ค่อยมาทำงาน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยขี้เกียจแล้วก็นอน work from home ขี้เกียจแล้วก็นอน work from home เนี่ยนะฮะไม่ได้ว่าอะไรนะครับกลัวโควิดไม่ได้ว่า แต่ว่าสำนักงานใหญ่เนี่ยของ Twitter เนี่ยพนักงานไม่ค่อยเข้าฮะ อีลอน Musk ก็เลยถามเนี่ยฮะว่าคนที่ใช้ Twitter เห็นด้วยกับผมไหม ว่าเปลี่ยนสำนักงานใหญ่ Twitter เป็นบ้านพักคนชรา ปรากฏว่าคนโหวตเข้าไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกว่าโอเคเลย คราวนี้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับอีลอน Musk ก็คือว่า เผลอๆเขาจะทำจริงไงเพราะว่าเขามีที่นั่งในคณะกรรมการบริหารแล้ว ถ้าเขาผลักดันเรื่องนี้เป็นนโยบายได้เนี่ยรับรองฮือฮามาก แต่ผมคิดว่าในครั้งนี้เนี่ยอีลอน Musk เขาแค่ต้องการที่จะบอกพนักงาน Twitter ว่าให้กลับมาทำงานที่ที่ทำงานของสำนักงานใหญ่ไว้แล้ว ไหนๆก็มีที่ทำงานทำไมต้อง work from home หรือขี้เกียจนักหนา หรือการเดินทางมันใช้สตุ้งสตางค์เยอะ หรือยังประสาทกินกับโควิดอยู่ ไม่กล้ามาเจอผู้ร่วมงาน นี่ไงนี่คืออีลอน Musk ผมเลยบอกว่าความหวังที่เหลือคนเดียวเนี่ย ที่เป็นระดับอภิมหาเศรษฐีแล้วคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้เป็นแล้วเวลาแขวะคนอื่นแขวะเป็นเนี่ย แล้วจับประเด็นทีเนี่ยคนเฮเนี่ยนะฮะ มีเหลือคนเดียวฮะระดับ ชนชั้นนำในสหรัฐนะที่เป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่ทรัมป์เนี่ยก็อีลอน Musk นะฮะ